请病假ฉันอยากจะลาป่วย我想ฉันอยาก我想ฉันอยากลาป่วยเรียกว่า请病假หนังสือเหลือสามเล่มครับขอบคุณมากๆครับ หนังสือสามออเดอร์สุดท้ายนะครับเพื่อนๆใครอยากได้รีบสั่งนะครับสามเล่มสุดท้ายขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะสามเล่มสุดท้ายใครอยากได้รีบสั่งได้เลยขอบคุณนะครับสามออเดอร์สุดท้ายขอบคุณนะลาป่วยเรียกว่า请病假ลาป่วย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 เรียกว่า请病假ลาป่วยเรียกว่า请病假ลาป่วย请病假ลา请ลาป่วย请病假ลาเฉยๆเรียกว่า请假ลาเฉยๆ请假วันนี้ครูหยางลา今天杨老师请假วันนี้ครูหยางลา今天วันนี้今天ครูหยางลา杨老师请假ครูหยางลา杨老师ลา请假ลา请假ครูหยางลา杨老师请假นั่นเองนะครับ เอาต่อไปนะครับ เขาบอกว่า ทำไมเธอถึงต้องลาด้วยทำไมเธอต้องลาด้วยทำเธอลาทำไมเธอลาทำไมทำไมเธอถึงลานี่为什么เธอเพราะอะไร ฟังดีๆนะครับคำว่าเพราะอะไร为什么เพราะอะไร为什么เธอ你เธอ你เพราะอะไร为什么เพราะอะไร为什么เธอเพราะอะไรเธอถึงจะลาทำไมเธอถึงจะลา你为什么要请假ทำไมเธอถึงจะลา你เธอ为什么แปลว่าเพราะอะไรหรือแปลว่าทำไม ฟังดีๆนะ为什么แปลได้สองความหมายแปลว่าทำไมหรือแปลว่าเพราะอะไร为什么แปลว่าทำไมหรือแปลว่าเพราะอะไร为什么แปลว่าทำไมหรือแปลว่าเพราะอะไร你为什么要请假ทำไมเธอถึงจะลาล่ะ你为什么เธอทำไม你为什么เธอทำไมต้องลาด้วยอ่ะ请假ทำไมเธอต้องลาด้วยเธอลาทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรเธอถึงลา你为什么เพราะอะไรเธอถึง要请假เธอถึงต้องลา请假ลา请假ลาครูหยางลาหยาง老师请假ลา请假ลา请假ทำไมเธอถึงต้องลา你为什么要请假ทำไมเธอถึงต้องลาเอาตามครูนะครับเพราะอะไรภาษาจีนเรียกว่า为什么เพราะอะไรทำไม为什么อ่านตามครูดังๆนะครับหนังสือมีใครสั่งอีกไหมครับ หนังสือสี่ร้อยกว่าคนที่ดูอยู่มีใครสั่งอีกไหมครับหนังสือเรียนมีใครรับอีกไหมฮะหนังสือเหลืออยู่สามเล่มนะครับขอบคุณมากๆนะครับใครอยากได้หนังสือนะอย่าลืมสั่งนะครับอีกประมาณไม่เกินห้านาทีจบแล้วนะครับใครอยากได้หนังสือรีบสั่งนะครับวันนี้ยังได้ราคาสามร้อยแปดสิบห้าพรุ่งนี้สี่ร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้ยังได้ราคานี้ตอนนี้เหลือสามเล่มนะครับพรุ่งนี้ราคาสี่ร้อยฝากแจ้งพวกเรานะซื้อแค่หนังสือมาเรียนกับครูฟรีใช้เวลาสามเดือนพูดได้แน่ๆถ้ามาเรียนทุกๆวันสามเดือนพื้นฐานพูดได้แน่ๆครูอย่างย้ำนะมาเรียนกับครูสามเดือน พื้นฐานพูดได้แน่ๆใครอยากเรียนกดติดตามใช้เวลาสามเดือนนะครับพูดได้แน่ๆฝากพวกเราทุกๆคนด้วยใครที่ดูอยู่สนใจอยากเรียนก็กดติดตามมาเรียนด้วยกันใครที่ดูอยู่สนใจอยากเรียนเข้ามากดติดตามเรียนด้วยกันฟรีตลอดชีพครับ เรียนด้วยกันฟรีตลอดชีพแน่นอนนะครับขอบคุณนะครับเอาเพราะอะไร为什么ทำไมเพราะอะไร为什么เพราะอะไรทำไม为什么เอาต่อไปเพราะว่า因为เพราะว่า因为ดูดีๆนะครับคำว่าเพราะว่า因为เพราะว่า因为อีกทีนะครับเพราะอะไรเรียกว่า为什么แต่เราบอกว่าเพราะว่า because 因为เพราะว่า因为เพราะว่าขอบคุณเจ้าของกล่องนะขอบคุณนะครับพี่สมัยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเจ้าของกล่องนะขอบคุณนะพวกเราฝากติดตามเจ้าของกล่องด้วยขอบคุณนะครับเพราะว่า因为เพราะว่า因为อีกรอบหนึ่งเพราะว่า因为เพราะว่า因为เพราะอะไร为什么เพราะอะไรทำไม为什么เพราะว่า因为เพราะว่า因为อีกทีหนึ่งสิครับเพราะว่า因为เพราะว่า因为เพราะว่า因为วันนี้今天ฉันวันนี้我今天ฉัน我ฉัน我วันนี้今天วันนี้今天มีนิดหน่อย有点มีนิดนึง有点มีนิดนึง有点ไม่สบาย不舒服ไม่สบาย不舒服วันนี้ไม่สบายนิดนึง今天有点不舒服ไม่สบาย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 เรียกว่า不舒服ไม่สบาย不舒服ไม่สบาย不舒服ฉันไม่สบาย我不舒服ฉันรู้สึกไม่สบายเราเรียนไปแล้วคำว่ารู้สึกใช้คำว่า觉得รู้สึก觉得รู้สึก觉得ไม่สบาย不舒服ฉันรู้สึกไม่สบาย我觉得ฉันรู้สึกว่า我觉得ฉันรู้สึกว่ามีนิดนึง有点มีนิดนึง有点 a little 有点ไม่สบาย不舒服ไม่สบาย不舒服เอ๊ะวันนี้ครูหยางลาหยาง老师请假เพราะว่า因为เพราะว่า因为เขาไม่สบาย他不舒服วันนี้ครูหยางลา今天วันนี้今天วันนี้今天ครูหยางลา杨老师请假ครูหยางลา杨老师请假เพราะว่า因为เพราะว่า因为เขาไม่สบาย他不舒服เขาไม่สบาย他เขา他เขา他ไม่สบาย不舒服ไม่สบาย不舒服เพราะว่าเขาไม่สบาย因为他不舒服เห็นไหมครับเพราะอะไร为什么เพราะอะไร为什么เพราะอะไรทำไม为什么เพราะว่า因为เพราะว่า因为เพราะว่า因为เขาไม่สบาย他不舒服เพราะว่าเขาไม่สบาย因为他เพราะว่าเขา因为他เพราะว่าเขาไม่สบาย不舒服ไม่สบาย不舒服วันนี้ครูหยางลา今天杨老师请假วันนี้ครูหยางลา今天วันนี้今天ครูหยางลา杨老师请假ครูหยางลา杨老师请假เพราะว่า因为เพราะว่า因为เขาไม่สบาย他不舒服เขาไม่สบาย他不舒服เขาไม่สบาย他不舒服วันนี้今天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 ครูหยางลา杨老师请假ครูหยางลา杨老师请假ทำไมอ่ะ为什么ทำไมอ่ะ为什么เพราะอะไรอ่ะ为什么เพราะว่า因为เพราะว่า因为เขาไม่สบาย他不舒服เขาไม่สบาย他不舒服นั่นเองนะครับเพื่อนๆมีใครจะสั่งหนังสือไหมครับก่อนที่ครูหยางจะลงไลฟ์ในรอบนี้นะครับเพื่อนๆที่มาใหม่นะครับใครจะสั่งซื้อหนังสือมีไหมครับพิมพ์มีพิมพ์คำว่ามีให้ครูหน่อยนะครับหนังสือใครจะสั่งมีไหมครับใครมีพิมพ์คำว่ามีนะฮะมาเรียนกับครูได้ทุกๆวัน สิบโมงครึ่งบ่ายสองครึ่งและสองทุ่มจนถึงเที่ยงคืนมาเรียนกับครูได้ทุกๆวัน สิบโมงครึ่งบ่ายสองครึ่งและสองทุ่มจนถึงเที่ยงคืนขอย้ำอีกทีนึงใครจะสั่งซื้อหนังสือซื้อได้เลยนะครับครูหยางฝากพวกเรามีพิมพ์คำว่ารับนะหนังสือราคานี้เฉพาะได้เฉพาะวันนี้วันสุดท้ายนะครับหนังสือราคานี้ได้เฉพาะวันนี้วันสุดท้ายนะครับราคาสามร้อยแปดสิบห้าบาทพรุ่งนี้เป็นสี่ร้อยครับใครอยากสั่งรีบสั่งนะครับหนังสือหนังสือเรียนมีใครรับอีกไหมครับหนังสือรับพิมพ์รับนะราคาสามร้อยแปดสิบห้าบาทสำหรับเล่มเล็กใครสายตาไม่ดีอย่าประหยัดเงินนะครับซื้อเล่มใหญ่ไปเลยชัวร์นะครับใครสายตาไม่ดีแนะนำซื้อเล่มใหญ่ไปเลยชัวร์กว่านะครับนะฝากทุกๆคนด้วยเอาฝากแล้วเก็บกล่องด้วยเก็บกล่องด้วยฝากเก็บกล่องด้วยฝากเก็บกล่องด้วยทุกๆคนฝากเก็บกล่องด้วยนะขอบคุณทุกๆคนนะขอบคุณเจ้าของกล่องด้วยสวัสดีนะครับแม่บีสวัสดีนะครับหนังสือเรียนมีใครรับสั่งได้เลยมีใครรับหนังสือสั่งได้เลยนะครับหนังสือขอบคุณนะครับ ใครรับหนังสือสั่งได้เลยนะ ขอบคุณทุกๆคน เดี๋ยวเราเจอกันคืนนี้เวลาสองทุ่ม เดี๋ยวเราเจอกันคืนนี้เวลาสองทุ่มนะ ใครจะสั่งซื้อหนังสือรีบสั่ง ก่อนที่ครูหยางจะลงไลฟ์ ใครจะสั่งซื้อหนังสือรีบสั่งก่อนที่ครูจะลงไลฟ์นะ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเรียนด้วยกัน หนังสือตอนนี้เหลืออยู่สองเล่มครับ ขอบคุณนะฮะ หนังสือเหลือสองเล่มนะฮะ หนังสือเหลือสองเล่มครับ มีใครรับอีกไหมไม่ไม่เชียร์ขอบคุณคุณวันนะ อ่า หนังสือเหลือสองเล่มครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกๆคน หนังสือเหลือสองออเดอร์ ใครอยากได้หนังสือรอบนี้สั่งได้เลยนะ เหลือสองเล่มขอบคุณนะครับ เอ้า เพื่อนๆครับ หนังสือครูหยางจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็สไลด์เรียนเมื่อคืนครูหยางสอนถึงบทที่สามเดี๋ยวครูสอนต่อให้ใครอยากเรียนก็มาเรียนแต่ใครไม่อยากเรียนก็เจอกันคืนนี้เวลาสองทุ่ม เราเจอกันคืนนี้เวลาสองทุ่มนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ หนังสือมีใครจะรับอีกไหมครับ ขอบคุณนะครับ ใครสั่งซื้อหนังสือสั่งได้เลยนะ ในตะกร้านะ ตอนนี้หนังสือเหลือสองเล่มนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้เวลาสองทุ่ม เดี๋ยวเจอกันคืนนี้เวลาสองทุ่มนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะมาเรียนด้วยกันนะครับ ซื้อหนังสือแล้วอย่าลืมมาเรียน